ยามาฮ่าฟินออกสีใหม่แล้วนะคะทุกคน รถมอเตอร์ไซค์สุดประหยัดจากทางยามาฮ่าวันนี้ Sangchaimotorsales จะพาไปชมแต่ละรุ่นว่าจะมีสีไหนกันบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Sangchaimotorsales ด้วยนะคะ ยามาฮ่าฟินเป็นรถเกียร์สี่จังหวะ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี สตาร์ทมือและสตาร์ทเท้า มาพร้อมสติ๊กเกอร์ลายใหม่รอบคัน ไฟหน้าและไฟท้ายเป็นหลอดฮาโลเจน ตำแหน่งของไฟเลี้ยวโฉบเฉี่ยวเป็นเอกลักษณ์ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบกราฟิก และเป็นที่รู้กันดีว่า ยามาฮ่าฟินรับประกันเครื่องยนต์ ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง ซึ่งคุ้มค่ากับการซื้อมาใช้งานสุดๆไปเลยค่ะ ยามาฮ่าฟิน สองพันยี่สิบสาม มีทั้งหมดสี่รุ่นด้วยกัน รุ่น ยู บี เอส ตัวท็อป สวยพรีเมียม พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ ด้วยล้อแม็กสีทอง และโลโก้สีเงินที่ด้านข้างตัวรถ รุ่น ยู บี เอส มีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน คือสีดำด้าน เบาะดำ สีแดงด้าน เบาะแดง และสีเทาเบาะเทา รุ่นต่อไป รุ่นล้อแม็กสีดำ ดิสเบรก มีสามสีเช่นกัน คือสีแดงเงา สีเทาเข้มเงา และสีเขียวด้านสุดจี๊ด ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เป็นเอกลักษณ์ของ Yamaha Finn สองพันยี่สิบสาม เลยทีเดียวค่ะ รุ่นล้อซี่ดิสเบรกให้มาสองสีคือ สีฟ้าพาสเทล สีเดียวกับแกรนฟิลาโน่น่ารักน่าขับมาก อีกสีหนึ่งคือสีดำเงา เช่นเดียวกับรุ่นล้อซี่ดรัมเบรกก็เป็นสีดำเงาเช่นกัน มองเผินๆแทบแยกไม่ออกเลยค่ะ เพราะต่างกันที่มีจานดิสเบรกกับไม่มีจานดิสเบรกเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าสาวกล้อซี่สีดำเงาได้มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สีใหม่ของ Yamaha Finn ถูกอกถูกใจครอบครัวสี่จังหวะกันบ้างหรือเปล่าคะ หากสนใจอยากออกรถ Yamaha Finn สีใหม่ สามารถติดต่อมาได้ที่ Sangchaimotorsales ทุกสาขาในเชียงใหม่ หรือช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการแบบสุดๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะคลิปต่อไปจะเป็นคลิปวิดีโอแบบไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ